ไม่กินข้าวกันนะคะ นี่นะคะ ข้าวอร่อยอร่อยนะคะ อร่อยมากๆนะคะ เผ็ดๆหน่อยๆเนาะ อร่อยนะคะ กินข้าวไปเลยนะคะนี่มีมะเขือด้วย อร่อยมากๆเลยค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ไปผ่าแตงโมมานะคะ แล้วก็มะละกอมากินได้เลยค่ะ หวานฉ่ำหวานฉ่ำเลยนะคะ อากาศร้อนๆนี่ กลางวันนี่ก็ร้อนร้อนหนาวนะไม่ค่อยมีแล้วนะคะ นี่แหละหวานแดงๆนะคะ แดงแดงแดงมาก นี่นะคะ อืม หวานอร่อยค่ะ กระหายน้ำกินอยู่ มะละกอ นี่แหละค่ะถ่ายท้องดีนะ หวานมากอร่อย อืม น่ากินแล้วอร่อยนะคะ กินกันได้เลยนะคะ หวานหวาน อากาศเย็นๆไม่เย็นแล้ว อากาศร้อนๆนะคะ กินดีจ้า ยิ่งแช่ตู้เย็นแล้วว่าโอ้โห สุดยอดเลยค่ะ เนี่ยหวานอร่อยมากกลมกล่อม อร่อยมากๆนะคะ เอาไหมคะ มากินกันได้เลยจ้า นี่นะคะ ชิ้นนี้นะคะ มีเม็ดไม่เยอะ มันเป็นบัตรเอแตงโมใบใหญ่นะคะ เนื้ออร่อย เนื้อหวานหวาน ค่ะก็ เป็นคลิปไม่ยาวนะคะว่าวันนี้เรามา มาทานแตงโมอวดอวดเพื่อนๆค่ะ แตงโมกับมะละกอค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะ มามากินแตงโมนะคะ ปีแรกและวันแรกนะคะ ของ ปีนี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะขอบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะ อร่อยบอกค่ะ ส้มตำ ส้มตำอร่อยมาก อร่อยอร่อยโอ้โห อืมอืม อือ อร่อยเหลือเกิน อืมน้ำซุปเผ็ดเผ็ดเผ็ด อร่อยอร่อยจ้า สวัสดีค่ะมากินไวๆขอบกันนะคะ อันนี้เราให้เขาร้อนก่อนนะว่าจะอร่อยขนาดไหนเครื่องปรุงเรามีแล้วนะคะก็ใส่ไว้ในนี้แล้วนะคะเราแค่แกะเลยจ้า นี่ค่ะเอา แล้วเติมหมูเข้าไปนะคะหมูที่เราหมักเอาไว้นะคะ อ่านี่กินแบบง่ายๆนะคะเติมหมูนะคะ แล้วเราก็ได้ไวๆนี่นะคะเห็นไหมคะ ไวๆนะคะ อ่ามากินกันได้เลยนะคะเผ็ดไม่เผ็ดนะคะก็เติมพริกไปได้นะคะเดี๋ยวเราจะใส่พริกนะคะขออนุญาตนะคะยืนเอาพริกก่อนนะคะพริกเราก็อยู่ที่แถวนี้แหละค่ะ นี่นะคะพริกพริกพริกนะคะป่นเราซื้อเป็นถุงนะคะ ซื้อเป็นถุงแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะใส่แกะ แกะนี้นะคะเดี๋ยวคนแพ็คอย่างดีมาเนาะเราเติมลงไปค่ะเพื่อความเผ็ด เผ็ดไหมเผ็ดไหมเผ็ดไหม เผ็ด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 นะคะ นี่เราก็มากินกันนะคะอร่อยนะ อืมใบๆกล่องนะคะเนี่ย ง่ายไปไหนต่างจังหวัดสบายสบายเราเพิ่มหมูของเราไปสักหน่อยนึงนะ ที่เราหมักเอาไว้หรือว่าเราใส่แพ็คไว้เลยในตู้เย็นนะ เราก็มากินกันค่ะ ไวๆนะคะใส่ไข่ไวๆไข่นะคะกล่อง เป็นแก้วนะคะแล้วก็เรียกเป็นกล่องๆไปง่ายๆดี นี่นะคะอร่อย อืม กินแบบง่ายๆนะคะอร่อยด้วย มาอร่อยไปด้วยกันนะคะ นี่ค่ะแล้วก็ซดร้อนๆเนื้อหมูที่เราทำเอาไว้มาใส่ที่หลังนะคะถ้ามีผักก็ใส่ผักได้ ใครหมักหมูก็ หมักแล้วแช่ตู้เย็นได้เลยนะคะเวลากินก็มากิน มาลวกกิน กับนี่ก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ได้ค่ะ อร่อยไหมคะ ร้อนค่ะ กินไปเลย กินแบบอร่อยอร่อยเนาะ กินกินทำท่าทางให้อร่อย แต่มันก็อร่อยนะ ไม่ต้องใส่น้ำปลานะคะเพราะเขาเค็มในตัวเขาแล้วค่ะ อืมร้อนมาก อืม ร้อนไม่ต้องบอกเลยค่ะ ร้อนร้อนเผ็ดเผ็ด อ๋อ เป็นคลิปไม่ยาวนะคะมาแนะนำว่าเราวันนี้กินไวๆนะคะ ไวแก้วนั่นแหละค่ะ เราจิบปากเราเรียกกล่องนะ อันนี้ค่ะ